เราก็มาเล่น PUBG กันเลยนะครับด่านทะเลทรายวู้ฮู้ไปรอบเลย อยู่บนฟ้านะโอ้โหทำได้ดีมากเลยนะนี่คือด่านทะเลทรายที่แบบแมปกว้างๆเลยนะครับ70เฟรมอะอยู่บนฟ้าดูดิเฮ้ยได้เยอะอยู่นะโอ้โห ประทับใจจริงๆด่านทะเลทราย ด่านใหม่หรือด่านเก่า น่าจะด่านเก่านะเฮ้ยแต่ได้ frame rate สูงอยู่นะครับเพื่อนๆดูดิไม่ธรรมดาว่ะฮะเดี๋ยวเรามาลองถึงพื้นกันก่อนแล้วกันนะค่อยมาดูกันอีกที การปรับตั้งค่านะครับความละเอียดที่ HD นะผม 1360 x 768 นะครับ จะเหมาะสมไม่แนะนำให้ปรับ Full HD นะการ์ดจอมันไม่ค่อยไหวนะครับ การตั้งค่าก็ปรับเป็น Very Low แรมเครื่อง8 กิกเพียงพอครับดูครับเห็นไหมเฮ้ย เมื่อกี้มีแต่70เฟรม บ้านเป็นดินน้ำมันไหมไม่มีเป็นดินน้ำมันนะครับ ถือว่าทำได้ดี เดี๋ยวลองวิ่งกันดูสักหน่อยดูซิว่ามันจะมีแบบแหลกมีกระตุกไหมกับด่านทะเลทรายนะครับ ดูนะ60เฟรมเฮ้ยลื่นเลยอ่ะเฮ้ยลื่นเลย ดูครับทุกคน เนี่ยอ่ะวิ่งเข้าเมืองกันดูสักหน่อย โอ้60เฟรมนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยแบบมีแหลกเลยนะ ไม่มีกระตุกด้วย โห ทำได้ดีเลยแหละ ดูครับแรมเครื่องกินไป 7.5 กิกเลยนะผมถือว่าเต็มๆเลยนะ ไม่แนะนำให้เปิด Facebook ไม่แนะนำให้เปิด YouTube ทิ้งไว้นะครับเพราะว่าแรมมันเต็มเดี๋ยวมันจะมีแบบมีแหลกมีหน่วงนะแนะนำให้เปิดแค่เกมถ้าอยากเปิด Facebook เปิด YouTube ไปด้วยผมแนะนำให้อัพเป็นแรม16แล้วกันนะ อันนี้ผมเปิด Discord ทิ้งไว้ด้วยนะครับอันเนี้ยเปิด Discord เอาไว้สื่อสารกับเพื่อนอ่ะผมเปิด Discord ทิ้งไว้ เนี่ยครับเห็นไหม เฮ้ย ทำได้ดีประทับใจมากๆครับผม เกินความคาดหมายนะกับ CPU Pentium G6400 ซึ่งมันเป็น Pentium Gen ใหม่นะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันมีหลายคนเข้าใจผิดกันมากเลยว่าเอ้ยผมจัด Pentium เนี่ยทำไมจัดอันเก่าให้ลูกค้า บ้าแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็น Pentium รุ่นใหม่นะเป็น Pentium ที่มันสามารถอัปเกรดเป็น i3 i5 i7 Gen 11 ได้นะครับต้องทำความเข้าใจกันใหม่ด้วย Pentium มันมีหลาย Gen ถ้า Gen เก่าๆอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถอัพเป็น i3 i5 i7 Gen 11 ได้นะครับต้องไปศึกษาข้อมูลกันดีๆด้วยนะครับผมอย่าเข้าใจผิดกันนะ นี่ มีแหลกบางช่วงนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าทำได้ดีเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูการปรับตั้งค่าแล้วกันอันนี้คือด่านทะเลทรายนะครับถ้าด่าน Sanhok หรือว่าด่านที่ map มันเล็กกว่านี้แน่นอนว่ามันลื่นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับทุกคน อ้าวลูกหมดลืมเติมกระสุนอ่ะการปรับตั้งค่านะครับ ปรับเป็น Full HD 1300 คูณ 768 นะ Render Scale ปรับเป็น 100 แล้วก็ปรับเป็น Very Low Apply อ้าวอะไรนี่ อ๋อ เมื่อกี้มันเป็นไอ้นี่เนาะ หน้าจอมันปรับจำลองเหมือนแบบเป็นความละเอียดที่ 1300 คูณ 768 นะครับ เนี่ยมันลื่นขึ้นนะโผล่มา 70 80 fps แล้วอ่ะเนี่ยครับถ้าเราใช้หน้าจอ 19 นิ้วหรือว่า 20 นิ้วมันจะลื่นกว่านี้ ซึ่งเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้คือผมใช้ test กับหน้าจอ 24 นิ้วนะครับเนี่ยแต่พอแบบลดขนาดหน้าจอเนี่ยลงมาเหลือประมาณ 19-20 นิ้วดูดิ frame rate มันขึ้นมา 70 60 เฟรมเลยอ่ะเอ้ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มีฝนตกด้วยโอ้โห นี่ฟังเสียงฟังเสียง เห็นไหมครับ 80 เฟรมแล้วอ่ะโห ถ้าได้จอเล็กกว่านี้แน่นอนว่าลื่นหัวแตกนะครับบอกเลยนี่ด่านทะเลทรายนะด่านทะเลทรายย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คาปะนี่ โอ้ฟังเสียงฟังเสียงลื่นปึ๊ด โอ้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  โอ้ย ตกใจเบิดเลย นี่ หุย90 เฟรมแล้วอ่ะ ผมจะลองปรับเป็นเต็มหน้าจอให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้ผมปรับเป็นอะไรที่มันเต็มหน้าจอ Windows ไม่เต็มหน้าจอนะ Border เหรอ โอเค เนี่ยครับ 60-70 เฟรมนะ 60-70 เฟรมนะจำไว้จำไว้เดี๋ยวผมจะลองปรับ ให้มันเป็นจอประมาณ 19-20 นิ้วดูซิมันจะได้กี่เฟรม โอ้เนี่ยครับ ก็เฟรมพุ่งมาประมาณ 90 fps เลยถือว่าทำได้ดีนะกับสเปคนี้เป็นสเปคเริ่มต้นที่แบบเอาเล่นเกม PUBG ได้สบายๆเลยนะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันดีกว่าครับ